บริหารราชการแผ่นดินมาตรา 3/1 ในกรณีจะเกิดบริหารราชการแผ่นดินให้คุ้มกับนั้นให้บริหารรวดเร็วเป็นประโยชน์พี่น้องประชาชนจึงให้ตราพระราชกฤษฎีกามาตรา 8ผมอยากรู้ ว่ากฤษฎีกามันจะเขียนยังไงวะให้นายกตอบเรื่องนี้ เขาบอกตรง1 ใน 3วรรคแรกวรรคสองเขาบอกว่า ในกรณีจำเป็น เพื่อการรักษาประโยชน์สำคัญของประเทศ หรือมีกรณีฉุกเฉิน หรือเพื่อประโยชน์ในการรักษาความลับ นายกรัฐมนตรี จะรักษาความลับ และพิจารณาเรื่องอะไรเป็นความลับ ก็ให้นายกเนี่ย พิจารณาร่วมกับรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้อง ท่านจะสี่คนห้าคนผมไม่รู้ แต่ในระหว่างที่นาย Apisit เวชชาชีวะ ประชุมครม.และประกาศภาวะฉุกเฉินมาตรา 5 มาตรา 11 กรุงเทพไม่มีเรื่องร้ายแรงไม่มีเรื่องรุนแรงอะไรเลย มีปิดถนนสองที่ จะอยู่ข้างทำเนียบที่หนึ่ง ไม่เข้าเกณฑ์ พระราชกฤษฎีกามาตรา 8 วรรค 2และที่สำคัญที่สุดเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนำมาในการออกพระราชกฤษฎีกาเขาต้องการเก็บเรื่องนั้นๆเป็นความลับอาทิเช่นลดค่าเงินบาทอาทิเช่นขึ้นภาษีสรรพสามิตอาทิเช่นจะขึ้นภาษีสินค้าถ้าให้คนรู้มาก แล้วไม่เป็นความลับ ก็พระราชกำหนดที่นายกประกาศ มันไม่ใช่รู้เมืองไทย CNN BBC ไปทั่วโลก เพราะฉะนั้น การกระทำของนาย Apisit เวชชาชีวะ จึงขัดกับบทบัญญัติ พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน มาตรา 5ท่านประธานครับ มาตรา 5ผมสรุปให้สั้นๆ ในกรณีสถานการณ์ฉุกเฉินจะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายภัยพิบัติจะเกิดกับบ้านเมือง เขาให้นายกรัฐมนตรี ประกาศภาวะฉุกเฉินได้ หลักการเขาบอกว่า ต้องด้วยความเห็นชอบ จากคณะรัฐมนตรี ให้ประกาศ แต่กรณีจำเป็นจริงๆ เขาให้นายกประกาศได้ แต่ประกาศเสร็จ ต้องให้ครม.เห็นชอบ ภายใน3 วัน มาตรา 5ปรากฏว่านาย Apisit เวชชาชีวะ สำคัญผิด เหลืองอำนาจ ลุแก่อำนาจ ไม่มีหิริโอตปะ ไปเข้าใจว่าการประชุมกัน 4-5 คน เป็นการประชุมของคณะรัฐมนตรีมันไม่ใช่ พระราชกฤษฎีกาเล็กกว่าพระราชกำหนดพระราชกำหนดคือพระราชบัญญัติ มาตรา 8 วรรค 2ของพระราชกฤษฎีกาปี 48 ออกก่อนพระราชกำหนดฉุกเฉิน เขาบอกว่าให้เก็บเป็นความลับก็ให้ประชุมก่อนน้อยๆให้ พระราชกำหนด ไม่ใช่ความลับนะ ประชุมแล้วต้องประกาศ ในขณะที่นาย Apisit ประชุม เหตุร้ายที่เกิด คือการจราจรติดขัด3 แห่ง แห่งแรกทางทำเนียบ แห่งที่สองอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แห่งที่สาม สามเหลี่ยมดินแดง ไอ้ตีกระบาลทุบรถ นั่นหลังจากประกาศแล้ว ไม่ใช่ อย่าสับสน อย่าใส่ร้ายพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง ผมช่วยท่านไม่ได้ แต่ผมช่วยเรื่องกฎหมายได้ ท่านประธานครับเมื่อครบวันที่ 15นาย Apisit เวชชาชีวะ ไม่ได้นำ คำประกาศภาวะฉุกเฉิน มาขอความเห็นชอบจากครม.อย่าไปอ้างสมัยท่านสมัคร อย่าไปอ้างสมัยท่านสมชาย เพราะเมื่อผ่านไป3 วัน ไม่เอาเข้าครม.ก็แปลว่า พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินมันเลิกไปโดยปริยาย นี่นาย Apisit ไม่เอามาเข้าครม.ตามมาตรา 5ของพระราชกำหนดแล้วยังคงเมนเทนยังคงรักษาไว้ซึ่งอำนาจ